พบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พบกับดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่าเริกชัยราเชนนะครับ ทายาทของคุณราเชนเอกราช
โหมือสั่นเลยอ่ะปวด
พร้อมด้วยน้องแฟรงค์ครับนะครับน้องเคป และก็ขวามือด้านโน้นคุณสายชล นี่คือสี่ศิลปินฝ่ายชายสำหรับฉากแรกของค่ำคืนวันนี้ นะครับ เชิญลง
สมิงเลิศฟ้า กษัตริย์ใหม่ ได้ เป็นใหญ่ ยอดยิ่ง ได้เป็นพ่อเมืองพ่อ มิงคิดยุ่งยิง ยอกย้อนเป็นยอดเก่งตัวแก่น อยู่ในแดน ตะเกิงก็นาลายที่ได้ทะเลิงร้อนดังเคิงเราร้อน พ่อสมิง เนเมียว เคยเป็นหนึ่งเดียวของชาติเคยให้มอนเป็นเอกราชเหมือนปีศาจมาลอน เมื่อปีศาจมันเข้ามาหลอน ให้ชาวมอญออกรบ ได้10 ปี ที่เป็นศพเลือดนักรบ ยังซ่อน อยากกอบกู้ สู้กันใหม่ ระหว่างไทย กับมอญ
รอ
ไม่เคยทอดทิ้งสมิงสีทอง ชอบการประลองไล่ลาน้อมคำนับ ของทัพนา ชอบการตามล่าเราร้อน
เราสมิงเดชัง เราอยากชำระความแค้นอยากก่อศึก เหลือแสน
ใคร
เมื่อเกิดความแค้น
ใคร
ยังซ่อน
ไม่รู้หนูยังไม่ได้ดูเลย
เราอยู่เฉยๆไม่ได้ รู้สึกคันไม้คันมือ อยากก่อร่างสร้างชื่อให้คนเรื่องลือกระชอน เราคือนักรบ รบจันทร์ ความแค้นมันลัด วงจร ถวายพระองค์พระเจริญฝ่าพระบาท เจริญสุข ขอเดชะทรงโปรด อาชญาโทษในทูลเกล้า อันเวลาหลายปีที่ผ่านมา พระศพของเสด็จพ่อพระองค์รอการประชุมเพลิงอยู่ พระองค์ท่านเชิญไปรับรางวัลก่อนพุทธเจ้าค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับที่ มอบให้กับ ดาวร้าย
ที่ผ่านมา พระศพของเสด็จพ่อพระองค์รอการประชุมเพลิงอยู่ สืบต่อไปในวันข้างหน้า พระองค์ ต้องไปรับรางวัลอีกรอบพี่ค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัล
สำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
แล้วสองคนไม่มีญาติมากันเหรอ
แม่ไม่มา
แม่หลงครับ สักครู่นะครับ ขอบคุณมาก สืบต่อไปภายภาคหน้า พระองค์ท่านได้ขึ้นเถลิงราช ปล่อยไว้เช่นนี้ พระองค์ท่าน จะทนนั่งบัลลังก์ ให้อับอายชาวหงสาวดีได้หรือพะยะค่ะ
บังอาจ หากแม้นว่ากูไม่คิด ว่ามึงเคยร่วมรบกับกูมาแล้วก็ กูจะตัดหัวมึงทิ้งซะ ให้ตายดิวะ นี่มึงคิดว่ากูสมิงเลิศฟ้า จะเป็นคนที่รักตัวกลัวตาย โดยไม่นึกถึงเสด็จพ่ออย่างนั้น ก็ดี ทหารของกูทุกคน พวกมึงพร้อมหรือยังวะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เก้าหม่อมฉันสมิงสีทอง พร้อมที่จะรบเคียงบ่าเคียงไหลต่อพระองค์ท่านแล้วเนี่ยค่ะ
พวกมึงต้องปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับ อย่าให้เรื่องนี้ ล่วงรู้ถึงหูพี่กูทั้งสาม กูจะกีทากองทัพใหญ่ เข้าสู่กรุงอโยธยา เอามันสมอง ของไอ้พระกล้าสงคราม และกษัตริย์แสงสุริยา เพื่อมาทำเป็นเชื้อเพลิง ประชุมเพลิง ให้กับพระบิดาของกู
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ เชิญเสด็จพี่ค่ะ
จะแก้แค้นแทนบิดา เออเอยไม่ใหาทีสั่งเคลื่อนทัพออกจากที่
เล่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 
ยอมพีกาย
เล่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 เราสมิงสีทองเอ่ยไม่ช้าใหญ่จะร่วมเป็นร่วมตายเล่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 ไม่เกรงกลัว
ทหารทุกคน ยกกองทัพเข้าสู่อโยธยา
เชิญเสด็จพี่
ติดตามในท้องเรื่องรักต่างแดนจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง นี่เป็นเพียงเริ่มเนื้อเรื่องนะครับ และ